มีมะขามอ่อนหน้าบ้านหน้าสวนครับผม ทุบ แล้วเขาสิต้มเห็ดขมครับผม ต้มจิ้มแจ่วครับ ถามว่าขมมันเป็นเห็ดที่แบบ ราคาแพงมากเลยครับผมมันกลิ่นแซ่บมันลื่นครับผมเสียอย่างเดียวมันขม วิธีการให้มันจืดก็ต้มได้หลายน้ำครับผมแล้วก็ใส่ส้มไปนำ ใส่มะขามอ่อนมะขามเปียกก็ได้หรือว่ามะขามสดๆแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนเมนูเราเดี๋ยวผมเก็บมะเขือก่อนเขือพริกอ่อนครับอยู่สวนครับมันอ่อนดี ยำเข้าไปแล้ว แซ่บแทนเนื้อได้ จืดๆเลยเฮ็ดน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆครับผม พริกผงรับรองแซ่บมาก ติดมันแบบนี้สุดยอดเลยแหละที่เด็ดใหญ่ใหญ่ขาดเพียครับผมนี่คือเพีย พวกนี้เป็นบีครับซื้อเป็นบีเป็นขวดใส่ก็ได้ทุกนี้บ่ปานใดแต่อันนี้สุดยอด สิออมใส่ผักอีเลิศพริกแห้งครับ อืมที่เด็ด โอ้ยสิออมคือน่องงัวเลยผักชีต้นหอม ผักอีตู่เดี๋ยวสิเอาเลาะนี่ มันเกิดเองครับอยู่นี่ นี่ ผักอีตู่กำลังงามเลย หั่นเป็นโคโลเคเลก็ได้ครับผม เนื้อออมต้องเป็นเนื้อแบบนี้แหละ แต่มีเครื่องในแฮ่งสุดยอด พวกม้ามพวกกัน ปอดนะครับผมออมมันสิคือ น่องงัวที่สุดเลย น่องงัวน่องควายสิใหญ่กว่าน่องงัวครับผม เด็ดเลยล่ะ ยกขึ้นพร้อมเด้ย้านบ่ขาด ยกขึ้น โอ้แต่นี่สุดยอดครับผมติดมัน ข้าวคั่วหอมๆ ผักได้หลายโลด สุดยอดเลยครับ เนื้ออ่อมแซ่บ สับมุนๆก้อยบักนาวแซ่บคือกันครับ อ่อมถาดใหญ่เลยครับผมตักมาเบิ่งนะ ถามว่าขมนี่ครับผมที่หนึ่งเลย ก้อยก็ได้แกงก็ได้ครับเนื้อมันจะเป็นแบบนุ่มนวลที่สุดแล้ว นี่ความเปรี้ยวจะไปเฮ็ดให้มันหาย หายหืนหายขม สวัสดีครับมาครับลงมือกันเลย พริกแห้ง ครับพริกแห้งเป็นพริกแห้งบ้านๆพร้อม มันสิแห้งหอมดีครับผมใส่ลงไปเลย โอ้โหคือนุ่มดีแต่เนาะทีนี้แตกง่ายบ่เนาะ หอมแดงครับผม ตำก่อนครับ โอ้ย เอาตำแบบให้มันบุบๆผมเอาละเอียดมาก เอ๊ะ ไปวิธีออม เนื้อ เดี๋ยวหั่นแบบโคโลคิเลสับๆไว้ใกล้แต่อันนี้จงไว้แต่ ก้อยส้มครับผมเดี๋ยวโน้ตโชว์เอง ตะไคร้ลงไป มะเขือเก็บสดๆใหม่ๆครับผม พริกอ่อน พริกแห้งหอมแดง ข้าวคั่วครับผมตอนคั่วเราก็ใส่ตอนสุดท้ายกับผักชีนำอีกครับ ตอนคั่วใส่มันหอมก่อน ก็มาที่ขี้เพี้ยเรา สีดลงไปเลยห้ามขาดเท่านี้อ่อมเนื้ออีสานอีหลี คั่ว ที่เด็ดอันนี้ที่นี่ สับลงไปเลยขาดครึ่งพอ เอาบีที่นี่ บีงัว ใส่ไปถุงหนึ่งก่อน บ่พอดอกเบิ่งแล้วสองเลย มันจะมีน้ำปลาในส่วนผสมอยู่แล้วครับผมระวัง ปรุงรสเกลือนิดหน่อย เกลือก็แบบสิดเด้ครับผม ต้องทำใจ ชูรส น้ำปลาเอาหอมนิดหน่อยครับ จั่งเพิ่มได้ เอาบ่ได้ก็น้ำปลาแดก อื้อนงคัก อ่ะเอามาที่หนึ่ง จุดฟืนก่อน นี่นะเตาแบบนี้ละอ้อมแซ่บหอม หัวก่อนครับผมเอาใกล้ๆ ที่เด็ดตะไคร้แบบทุบมันสิหอม หัวนิดหน่อยแล้วก็ หยอดน้ำ เริ่มได้แล้วครับผมเนื้อนี่สุกเร็วอยู่แล้ว นี่หัวหอมบัวใส่ลงไปสักหน่อย แล้วก็สูตรที่เขาเจ้าเฮ็ดกันเขาเจ้าใส่ผักอีเลิศลงไปก่อนครับไปคั่วนำที่หอมเปื่อยดี เฮ็ดให้เข้าไปในเนื้อได้พร้อมสุดท้ายเราก็ใส่อีก ใส่ฮอดยอดดอกมันนี่ครับ จั่งหอม รับรองแซ่บครับสูตรนี้สิออกมาคืออ่อมน่องวัวเลย หอมๆขมๆอำลำ บ่ได้สุกหลายครับเนื้อมันสิเหนียว อ่ะเติมน้ำเลยแค่นี้ ว่าเนื้อมันอยู่มันสิหยาบครับผมแต่มันถือความร้อนแรงมาก อืมเอาเจาะ กลมกล่อมนัวๆแล้วล่ะครับผม เอาน้ำเดือดๆครับไป ฮอต เดือดมากไหมครับ ได้ที่แล้วครับผม เบิ่งตอนจบอาทิตย์นี้ เนี่ย พอดีมากเลย เฮ้ยเผ็ดมากขมพอดีเลย เราต้องเพิ่มชูรสน้ำปลาสักหน่อย ยังจืดอยู่ เกลือลงไป เกลือมันบ่ลงอย่างเลยบ่ สะใจปานใด อ่า นัวนัวแท้ ที่เลือดที่ท้ายครับที่นี่ ลองลองออกมามัน อ่อมน้องงัวเลย ผักชีกับต้นหอมนิดหน่อยครับต้นหอม คนๆนี่เลยเติมหัวสุดท้ายน้ำ นี่สมบูรณ์แบบครับ สูตรนี้ลองมึงครับผม เลียนแบบใดแต่ระวังแต่ความเผ็ดพอ คนเครื่องเอหลีเลยแหละหอมหอม สุดยอดบอกเลยเนื้อมันมันอ่อนๆ ผม อำลำ ลืมได้จั่งใดครับผมลืมผักอีตูได้จั่งใดครับผม เกิดเองเกิดไม่คนกินนะครับเลย เด็ดเอาเลยอยู่ตรงนี้มันใกล้ไฟเดี๋ยวมันก็ตายครับถ้าอยู่ทางนี้ ถนอมไว้อยู่ให้มันใหญ่ อืม สั่งทำความสะอาดดีๆ โอ้ย สมบูรณ์แบบครับประเทศนี้ ปิดฝาเลยเดี๋ยวเรากินกัน คนๆเลย เอา จัดเลย ปล่อยผักนาวครับผมเชฟโน้ต มาผมสวดไว้แล้ว พริกลงไป ตามร้านเขาก็ก้อยประมาณนี้แหละครับขายให้เขานะขายละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท สูตรน้องเขาใช้แต่มะนาวแล้วก็ ชูรส กับเกลือครับผมต้นหอม พอน้ำปลาแม่เพิ่นว่าบ่ใส่ครับบางสูตรเขาเจ้าก็บ่ใส่อีหลี ต้องเค็มเด้อ โอ้ยนาวอยู่ เอา นั่นแหละ ต้องเล็กน้อยใส่รสแก้วเห็ดขม แก้วสมพร้อม นะครับเรียบร้อยปล่อยบักนาวซิมกันเลย ผมไม่ใส่น้ำปลานะครับข้าวคั่วพริกขั่วหอมไหม้อยู่แล้ว อ่อมเนื้อแบบนี้มีเพียมีใส่ใส่จังซี่จะเป็นแบบ ใส่ผักอีเลิศหลายๆนี่มันจะคือแบบ อ่อมน่องงัวครับผม ทีเด็ดเลยมาคนใส่หลายๆเลยอยู่นี่ ทั้งพริกอ่อนทั้งมะเขืออ่อน มาครับ อืม ผมอมลำ หอมผักอีเลิศผักชี ข้าวคั่วอืมก็ดี อืมอร่อยไหม แซ่บครับผม พริกแห้ง สองร่องครับสูตรนี้ มา ไปสมเผ็ดนวดครับผม แล้วสดสิมาเมื่อคืน เกี่ยวกับน้ำแล้วมันจะออกขาวๆออกมา สมปวยด้วย เกลือหน่อย กินดูสวน แบบมากครับผมบอกเลย เอาลองของอย่างนี้ ที่เด็ด เห็ดเผิงขมเห็ดยูคา เก็บแจ่วสม มาครับ <laughs> ลื่นมากกึดกึดโอเคมาอยู่แล้วครับผม มาครับต่อเลย ได้กันครับที่หนึ่งน้ำวัน ผักได้หลาย ก็ชมมาครับ ผมชอบเมนูนี้ครับผมใส่ขี้เพี้ยมีขี้เพี้ยอย่างมากเลย ผักอีเลิศที่ขาดเอามา ผมดำ
ผม
อืม แซ่บเนี่ย ที่ลูกโดดนี่หลายมาก บอกเลยจุดไม่อยู่ครับผมรอเมื่อ สุดยอดชอบพ่อม ติดมันเห็นสุดยอด ลองครับแบบอีสานเขาออมกันแบบนี้ ให้พวกนี้ พริกแห้งใส่พริกสดเลยแซ่บเพื่อน แจ่วบองแม่ก็มีเนาะร้านหลายอย่างเลย ลองแม่หนึ่งที่เด็ดเลยนะ อืมเด้งดิ้นดึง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  กินแจ่วส้มมาที่นี่ แซ่บมากได้เลย เป็น กับแกล้มได้ โอ้บ่เผ็ดบ่อยู่นี่ มาลองลูกโดดซื่อๆเฮ้ย
อืม
พี่ดิเลี้ยงอยู่
เอาหลวกัน
แตกเปาะใส่ปากก็มันเหนียว พี่แซ่บเบิดอยู่
อืมนี่
ดิ
อืมลองเลย
เพื่อเป็นหน่วยเลย เดี๋ยววานเขาไปรอด <laughs> วานเขาไว้ยังรอดอยู่ อืม
คนง่ายอยู่
แซ่บมาก น้ำปลาแดกแม่ใส่ มีเพียนะมันแซ่บหอม เดี๋ยวปล่อยผมกินดูแล้วมันเคยมากิน ถูกแค้นอาหารกินเบิดมื้อ แต่ว่าแซ่บก็มากินจังซี่หรอครับผมกินน้ำงานเฮ็ดกินเองสิมันมันได้ตั้งใจกินแซ่บครับ ไปหาถึงเขาสิห่วงแบบกินอิ่มกินกินเหล้าไว้ บ่ได้กินอิ่มเว้ย จงท้องไว้จะกินนั่นกินนี่ กลางสีเฮ็ดแล้วนี่จัดเต็มมาเลย แหม
เยอะ
แซ่บปากผมสุดยอด มักแบบนี้ ไม่เผ็ดไม่กินนะครับผม
ผมมันผักไปเลย
ผมอำลำหอมผักอีเลิศเข้ากันสุดๆ ถ้าพริกแห้งจะใส่หลายปานนี้ พริกแห้งมันบานพร้อม ผักอีเลิศไหม เข้ากันสุดๆเลย โอ้มันสุกเลย
อืม
มันหวานโคตรเลย มา
อืม
เคี่ยวอ่อนสาไปเก็บครับ แต่เปาะในปากของผักอีเลิศไปที่
เป็นไง
เริ่มนำสุดยอดครับ ลองเลย ลองนะ อ่าสองดอกแล้ว แซ่บครับผม แต่มันสิ ผมติดลิ้นนิดหน่อยเห็นเขากินน้ำมาแซ่บเลยแต่ความแซ่บความลื่นมันหนึ่งที่หนึ่งเลย ถือว่าขึ้น
อืมแซ่บ
มันบ่ขมแห้งเหรอ คนยามขมแบบแห้ง ผมใส่บักขามเหมือนกันเนาะ โอเคครับผม